ต่อไปเป็น อี พี ที่สองนะคะ จะเริ่มที่บทสวดบทที่แปดค่ะ บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตะเนมิคาทะเย ตัตตระโขภควา ปัญจวัคคียา ภคิเย ภิกขุอามันเตสิ ทเวเม ภิกขเวอันตา ปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพา โยจายัง กาเมสุกามะ สุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโม โปถุชชนิโค อะนะริโย อัต อนัตถสันหิโต โยจายัง อัตตลิ อัตตกิละมะถายุโยโค ทุกโข อะนะ ริโย อนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุป สมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุปาสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโกมัคโข เสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มะระณัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะ โทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะละภะติ ตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัจจุปา ทานักขันธาทุกขา อิทังโขปะนะ ภิกขเวทุกขสมุทโย อริยสัจจังยายังตัณหาโปโน ภพภ วิกา นันทิราคะสหคตา ตันตราตัตตรา ภินันทินีเสยยะถีทังกามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะ เยวะตัณหายะ อเสสวิราหะนิโรโธ จาโคปฏินิสังโฆ มุตติอนาลโย อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโย อัฏฐังคิโกมัคโข เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโก อุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโก อุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตัมพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อโลโก อุทปาทิ ยาวากีวันจะเม ภิกขเว อุเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏฐัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะ ตาวาหัง ภิกขเว สะเทวะเกโลเก สมาระเก สพมมะเก สัสสะมะนะพามะนิยา ปชายะสะเทวะมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ยะโตจะโม โขเม ภิกขเว อิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุ เอวันปริวัฏฐัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก สะพรัหมะเก สัสสะมะณะพราหมะณิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตะรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมธัสสะนัง อุทะปาทิ อาคุมปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาติ นัตถิธานิปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนาปัญจะวัคคียา ภิกขู ภะคะวะโต ภาสิตัง อะภินันทุง อิมัสมิญจะปะนะ เวยยะกะระณัสมิง ภัญญะมาเน อะยัสสะมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระยัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทะปาทิ ยังกิญจิ สะมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธะธัมมันติ ปะวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวะตาพาราณสียัง อิสิปะตะเนมิคะทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยังสะมะเนนะวา พรัหมะเนนะวา เทวะนา เทเวนะวา มาเรนะวา ธัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานัง สัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมารตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปะระนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียัง อิสิปตเนมิคะทาเย อนุตตรังธัมมจักปวัตติตัง อัปปติวัตติยังสมะเนนะวา ธัมมะเนนะวา เทวะ เทเวนะ วามาเรนะวา ธัมมุนาเวเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะ เตนะคะเนนะตะ เตนะมุหุเตนะ ยาวะธัมมะโลกาสัทโธอัพพุคัจคัจฉิ อายัญจะทะสสะหัสสี โลกธาตุสังกัมปิ สัมปะกัมปิสัมปะเวทีอัปปะมาโน จะโอลาโลโอภาโสโลเคปาตุระโหสิ อาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อะทะโคภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพ โกณฑัญโญอัญญาสิวะตะโพ โกณฑัญโญติอิติหิหังอายัสสมโต โกณฑัญญัสสะอัญญาโกณฑัญโญตเวนะ วะนามังอโหสีติ ต่อไปเป็นบทสวดบทที่เก้านะคะ พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสา นังพุทโธภควาติ บทสวดบทที่สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอโยปนลิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิติ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ บทที่สิบสอง สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปาลิลาหูปะสมนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ โลกา วูปะสเมนตุเต บทที่สิบสาม เป็นบทพระคาถาชินบัญชรนะคะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามรังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง ปุเรสัพพะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอนันทลาหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโค โสไมหังวะทะเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นราเตตีลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตะสุตกัง ทะชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมละปริตัญจะ อาตานาติยสุตกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปการะสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปาการะลังกตา วาตาปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัจจันตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหะรันตังมหีตเล สทาปะเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุพุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิชินะปัญชเลติ